ที่จังหวัดจันทบุรีครับมีการนำประชาชนร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา นายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำข้าราชการและประชาชนร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวร โดยพระราชธรรมเมธีเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีนำพระภิกษุสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์บทสวดบูชาพระรัตนตรัย บทชุมนุมเทวดา บทสวดโพชังคปริตและเจริญจิตภาวนา ถวายพระพรชัยมงคลโดยพร้อมเพรียง หลังจากนั้นท่านพระราชธรรมเมธีมอบเกียรติบัตรให้แก่พระสงฆ์ผู้เข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบท 99 รูป ซึ่งจังหวัดจันทบุรีมีผู้ร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบท 104 รูป พร้อมเทศนาแก่เหล่าพระภิกษุที่จะลาสิกขาในวันพรุ่งนี้ ให้ได้นำธรรมะที่ได้ทุ่มเทศึกษาและฝึกปฏิบัติด้วยความมุ่งมั่น เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล และที่สำคัญเพื่อให้ตนเองนำธรรมะกลับไปใช้ในชีวิตประจำวัน จากนั้นเป็นพิธีปิดโครงการบรรพชาอุปสมบท 99 รูป ถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ณ หอประชุมราชวิมลมุนี พุทธมณฑล จังหวัดจันทบุรี